สงกรานต์สงกรานต์รื่นเริงชื่นบานหทัยสงกรานต์สงกรานต์ให้ความทุกข์
สวัสดีคุณผู้ชมรายการที่นี่เกาะแก้วทุกท่านค่ะ ได้เวลาที่เราจะพาทุกท่านไปร่วมสัมผัสกับบรรยากาศต่างๆ ที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวเกาะแก้วของเรานะคะ ซึ่งบรรยากาศนี้ต้องบอกเลยว่าอบอุ่นและเปี่ยมไปด้วยความหมาย เป็นเทศกาลสำคัญที่อยู่ในหัวใจของคนไทยทุกคน นั่นคือประเพณีวันสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ไทย ซึ่งปีนี้องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้ว ได้จัดโครงการส่งเสริมและอนุรักษ์ประเพณีไทยในวันสงกรานต์ขึ้น ณ วัดสะปำธรรมาราม ตำบลเกาะแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตค่ะ ด้วยความเชื่อดั้งเดิม เดือนเมษายนถือเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนผ่าน เป็นปีใหม่ไทย และเป็นช่วงเวลาที่ร้อนที่สุดในรอบปี แต่กลับอบอวลไปด้วยความอบอุ่นของครอบครัวและญาติมิตร ที่เดินทางกลับภูมิลำเนา เพื่อร่วมกันทำบุญ รดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่ กิจกรรมวันสงกรานต์จึงไม่ใช่แค่การเล่นน้ำ แต่คือพิธีกรรมที่สะท้อนถึงความกตัญญู ความเคารพ และสายใยในครอบครัว ซึ่งยังคงได้รับการสืบสานอย่างต่อเนื่อง องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้ว เล็งเห็นความสำคัญนี้ จึงได้จัดกิจกรรมเพื่อสืบสานคุณค่าวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่ ไม่ว่าจะเป็นพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง กิจกรรมสรงน้ำพระพุทธรูป การรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ ก่อเจดีย์ทราย พร้อมทั้งส่งเสริมให้ประชาชนแต่งกายด้วยผ้าไทย ชุดพื้นเมือง หรือชุดพื้นบ้านร่วมสมัย เพื่อสร้างบรรยากาศของสงกรานต์วิถีไทยอย่างแท้จริงค่ะ
สายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่ สดใสใจสุขสำราญ
สงกรานต์สงกรานต์ชื่นบานรับพรปีใหม่ สมดังตั้งใจ
การจัดโครงการนี้นะคะเป็นไปตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่เน้นการบำรุงรักษาศิลปะ จารีตประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งนอกจากจะสร้างความสุขให้แก่ผู้เข้าร่วมงานแล้ว ยังเป็นการปลูกฝังให้เยาวชนรุ่นหลัง ได้รู้เข้าใจ และเห็นความสำคัญของวัฒนธรรมไทยที่งดงาม เป้าหมายของโครงการนี้นะคะ ไม่ได้มีเพียงแค่การจัดงานเทศกาลเท่านั้น แต่ยังมุ่งหวังให้ประชาชนในตำบลเกาะแก้ว และนักท่องเที่ยวที่มาร่วมงาน ได้ตระหนักถึงคุณค่าของวันสงกรานต์และร่วมกันอนุรักษ์ประเพณีไทย ให้คงอยู่สืบไปอย่างยั่งยืน ทั้งหมดนี้สอดคล้องกับนโยบายมุ่งสู่การบริการอันเป็นเลิศ เกาะแก้วเมืองแห่งคุณภาพ โดยทุกท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร ที่จะมีการอัปเดตตลอดทั้งวัน ผ่านทางเพจองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้วจังหวัดภูเก็ต ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันปีใหม่ไทย พบเจอแต่สิ่งดีๆ สุขภาพแข็งแรง และเปี่ยมไปด้วยความรักจากครอบครัวเกาะแก้วนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ
Songkran, Songkran, a time to start anew. May you prosper and all your dreams come true. Celebrate Thai New Year, bid all our troubles goodbye. Give your love far and near, forgive all, don't ask why. Let our worries dissolve.